เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Kuukiyomi World กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราเล่นไปถึง บทที่สามสิบเอ็ดเนาะ สำหรับใครที่หลงเข้ามารับชมก็ รับชมเอาบุญหน่อยนะครับผม <laughs> แล้วก็จะ อยากให้ ช่วย เทียบกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปที่แล้วมานะฮะว่าคุณภาพเสียงเป็นอย่างไร ทางเราจะเอาไปปรับปรุงและแก้ไขครับผม เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา บทที่สามสิบเอ็ด อืม โอ้ซินเดอเรลล่า ไม่นะฉันต้องรีบหนีแล้ว โอ้ตามมาเราไปทำคนนั้นดูสิ ไม่เห็นครับ นี่มันบ้านทรายทองนี่นะ
ไม่รู้จริง ๆ นะเจ้าฮะ
บทที่สามสิบสอง ปีนี้พะโกกินหญ้าก็ดีสิ อืม ระหว่างเนื้อสเต็กกับหญ้านี่ อืม ในเมื่อมันเป็นเกมเราขอลองฉีกหน่อยแล้วกัน นั่นเนื้อวัวใช่ไหมนะ <laughs> อาหารใกล้มาส่งยังนะ แคปต้องไปยิมก่อนฮะ เข้ายิมซะบ้าง ตักข้าวให้เพื่อน มันไปได้ถึงไหนวะ อันที่หนึ่ง ลงแปะโอเค อ่ะได้แค่นี้เลยเหรอโธ่เอ้ย กล่องเซ็นเซอร์เราควรเซ็นเซอร์อะไรดี อืมสนุม ไม่ได้ ทีนี้ไม่ได้ งั้นก็ต้อง นี่เลย ปิดลูกตาผมผิดอะไร <laughs> ประเมินผลเบื้องต้น ความรู้ตัวหัวเอาตัวรอดได้ดี เฮ้ยน่าจะลองเอาแปะหัวนั่นเนี่ย ต้องตื่นไปทำงาน ถ้าเป็นคนไทยแล้วก็ มันจะต้องสนูส สิบนาทีเอ้ยขออีกหน่อยแล้วกัน อีกนิดหนึ่งแล้วกัน อุ๊ยสองโมงแล้ว เฮ้ยยังไม่สายเท่าไหร่อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันอยากรู้ว่ามันได้ไปถึงขนาดไหนเฮ้ยจิบหาย วานิลา หวานเย็นดีนะ อืมที่เป็น ความลับสุดยอด แนวผงสีขาวนั่นมาใช่ไหม อยู่ในกระเป๋าข้าลูกพี่ เก็บกวาดเรียบร้อยดีหรือยัง ไม่ตกหล่นเลยแม้แต่ผงเดียวครับ ทำได้ดีมากของเกรดนี่หาไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่าย ยินดีครับลูกพี่ ผมก็ถามอะไรหน่อยสิ ว่ามา ลูกพี่จะเอาไงกับแป้งสาลี เอ้ยเอาแป้งสาลีไปทำอะไรครับ แป้งสาลีงั้นเหรอ ลิ้นลิ้นพันนะฮะมันดึกแล้วครับ สามสิบแปด เก้าบาทตลอดสาย อืม ไม่ดีไม่ดี เราต้องลองสิ่งนี้ อ่ะไม่มีอาชีพอะไรเลยโถ่เอ้ยสายคาดหวัง สามสิบเก้า ให้ปวดหลังจังเลยแฮะ ทำอะไรได้บ้าง นั่งหลังตรงสิจ๊ะ อ้าว perfect ซะงั้นโถ่เอ้ย อยู่น้ำจัง เทพซ่า เอาทางไหนเดี๋ยว อุ๊ย ผมรู้ตัวหัวตัวรอดได้ดีอีกแล้วเหรอวะ สี่สิบเอ็ด ช่วยซื้อยายหน่อยนั่นอู วู เฮ้ย คุณยาย ตามมาเลยเหรอ เฮ้ย อ๋อ ซื้อซะงั้น เออ เอามุกนี้เลยเหรอ อืม บูชาบรรพบุรุษ ม้าลายต้องไปศาลม้าลายสิ นั่นแหละ จะไปยิงพระเอกไงครับ นี่แหละ ถ้าผู้ร้ายยิงโดนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ผมจะโชว์ฝีมือ <laughs> มัมมาเมีย ใส่เยอะเลย เยอะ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 อีก เอาอีก อีก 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 นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เอาไปทั้งลูก มัมมาเมีย พอใจพี่ยัง มาเพื่อนฉันจะเป็นคู่ซ้อมให้นายเอง ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็ ต้องอย่างนี้ อย่ามีครั้งที่สอง อืม อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด มุกพิยัตเนี่ยเนี่ย ยังจะครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ ไม่มีให้ครั้งที่ห้าหน่อยวะ โอ้มัมมามี เหนื่อยมาทั้งวันในสุดก็ได้พักผ่อนแล้ว ลูกค้าเหลือสองห้องนะคะ อืม เราเป็นผู้ใหญ่ที่เสียสละ ดังนั้นหนูพักห้องนั้นไปนะลูก มียันแปะ ปลอดภัยแน่นอนลูก อะไรวะ <laughs> ไม่มี achievement อะไรเลยเหรอ เฮ้ย ปิดไฟ ปิด ปิดได้ไหม ไม่ปิดเลยเหรอ เฮ้ย เปิดไฟได้เห็นปี สี่สิบแปด สงกรานต์หลงฤดู สี่สิบเก้า นิมนต์ครับหลวงพี่ เอาละเปิดบาตรแล้วตักเข้า เข้าอีก ตักเข้าอีก เต็มยัง ไม่นะ ฉันเป็นคนบาป ไม่ หลวงพี่กินไม่อิ่ม หลวงพี่ เอาไปฝากลูกวัดด้วย หลวงพี่ อิ่มคนไปหลายวัน วันนี้เข้าไปวัดขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ อืม แข็งแกร่งชุดท่านชัชชาติ ต้องมีน้ำใจถึงเรียกว่าคนไทยแน่นอน บทที่ห้าสิบเอ็ด แต่ถ้าตามปกติเนี่ยคนน่าจะโดนแค่คนหน้า ใช่ไหม คนหลังๆไม่ค่อยโดนไง เออคนนั้นน่ะเพาะเคาะหัวด้วยเคาะหัวด้วยเออนั่นแหละอืมตรงกลาง ลูกรักหลวงตา อะไร อะไร ขจัดต้นตอไข้หวัดนก อ้าวแล้วไงอ่ะ อืม อืมอืม อืม เด็กๆห้ามเลียนแบบนะจ๊ะถูกต้องครับผม เพิ่งมาไทยครั้งแรกลืมมีเมนูแนะนำไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งน้องครับสั่งอาหารหน่อย ถ้าสั่งชุดอาหารจีน <laughs> มันจะเป็นยังไงนะ อยากรู้ว่าถ้าเป็นจีนนี่กล้ากล้าเล่น เอ้าโถ่ไม่มี achievement อะไรเลย ผิดหวังว่ะ อ๋อฮะทำไมเราต้องไปกินยอดที่ใบชาด้วยยอดใบชาเพราะยอดใบชาคือชาที่ดีที่สุดไงล่ะ ชิเมโจไดโอ้ชิเมโจได แล้วก็แล้วก็ นี่แน่ ชิเมโจได โอ้โหใครจะใครใครจำโฆษณานี้ได้ถือว่า ไม่แก่ไม่เด็กแล้วนะฮะ ห้าสิบหก เรามายืนเยี่ยม <laughs> เยี่ยมเลย เล่าเก่ง เคยมาหลายทีแล้ว อ๋อถ้าเคยมาหลายทีแล้วมันต้องแบบ คุ้นชินไง เฉยครับเราเรียบเฉยไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง เออ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเข้ามาเร็วนะเนี่ย ในที่สุดเป็นทะเลแล้วอย่าใช้จนหมดนะ อ๋อ ถ้าผู้ชายแล้วฮะเราต้องทาให้หมดทุกซอกและทุกมุมฮะ ถ้าแฟนบอกอย่าใช้จนหมดเราต้องพอกให้ เนียนนะ หมดขวดนะ เราคือพ่อบ้านใจกล้าเพราะฉะนั้นห้าม เหลือ ที่รักท่านอยู่ที่ไหนขึ้นหลังข้าเร็ว ฮะ เออ แต่ได้เรื่องกันแล้วแต่เป็นพระ <laughs> พระอภัยมณีเป็นของแถม ปลาดูแปลกๆไม้กวาดอยู่ไหนนะ อืม อ๋อ มาเป็นโปเกมอน นักท่องเที่ยวต้องการให้คุณหลบ นักท่องเที่ยวส่งลิงดับเบิลมาสู้ ไปเลยน้องฮิปโป ใช้ท่างับเข่า หมูเด้งชอบงับเข่านะฮะ ขอผู้ต้องหัวตัวรอดได้ดี บทที่หกสิบเอ็ด อยู่นิ่งๆนักท่องเที่ยวจะถ่ายรูปนะ นิ่งทำไมใครให้นิ่งแมงวันตอมนวด กูรู้ไหม <laughs> ขับเคลื่อนโดยแรงช้อง ขอบคุณที่มาส่งนะไม่เป็นไรสบายมาก นี่นี่ ประตูพังกันเลยทีเดียว ป้าก๋วยเตี๋ยวชามไปล้างหน้าเลยลูกเดี๋ยวป้าไปหา อืมโอ้จ้าชน อืมอืม เสียงบูบูบู บูเดี๋ยวนะจุดมุ่งหมายแล้วทำอะไรนะ อ๋อจะถึงเส้นชัยแล้วเอ๊ ตอนนี้ผู้แข่งขันเตรียมตัว ระวัง ปุ้ย ป้าว่าป้าก็เจ๋งพอตัวเนาะ ปวดห้องน้ำจัง แต่แม่เราเห็นตัวไม่ได้ นิ่งไว้ หกสิบห้า บริการล้างเท้าโอ้ยนอนทกเจ็บ คุณ คุณครับเห็นโจรผ่านมาแถวนี้ไหม อืม ถ้าไม่ชี้เทวดาแต่ว่าชี้โจรจะเป็นไงเอาโจรตายเลย ประเมินผลเบื้องต้น เขารู้ตัวหัวตัวรอดได้ดี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่สองนะครับก็คงต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับหากชอบกดไลค์กด Subscribe ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้รับชมมีความสุขสนุกไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
Is it really the end? Just